เจอกันยามบ่ายอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากเมื่อตอนเช้าก็ได้ ตอนเช้าก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเลย แต่ว่าไม่พอจะได้น้ำพี่น้องเอ้ย ตกปรอยๆ ตกโรยๆ รินๆ ตอนนี้ก็ฟ้าแจ้ง ก็ไม่แจ้งเท่าไหร่ สลัวๆ พี่น้องเอ้ย ก็ โอ้ยเนาะ ถ้าตกแบบนี้นี่ผมว่าบ่ต้องตกสิดีกว่า แม่นบ่ เพราะว่าตกไปก็มันไม่พอจะได้น้ำได้เนื้อ ตกมาก็ตกปรอยๆ ตกพอเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้อง จะไปไหนก็ยาก ตกพอชื้นๆ แฉะๆ นะ ก็โอ้ยเนาะ จั่งซี้แหละ ธรรมชาติมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ กำหนดบ่ได้ คาดเดาบ่ได้อะเนาะ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง คือเก่า มาตอบคำถาม FC ถามเข้ามาเกี่ยวกับใส่ปุ๋ย เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย เพราะว่าอันนี้ก็เข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาเนาะ ปลายเดือนกรกฎาแล้วแหละ ถ้าใครที่จะบำรุง ก็ถ้านามีน้ำนี่ก็บำรุงได้ สำหรับไอ้ข้าวที่มันไม่สมบูรณ์ หรือว่าแคระแกร็นเนี่ย เราก็ต้องเร่งบำรุง แม่นบ่ล่ะ แต่ทีนี้ก็เพิ่นก็ถามเข้ามาบอกว่า มันไม่มีน้ำ เพิ่นว่า ดินมันชุ่มๆ แฉะๆ ดินมันชุ่มๆ แฉะๆ มันใส่ปุ๋ยได้ไหม เพิ่นว่า คำถามคอมเมนต์เข้ามา ก็คือถ้าพี่น้อง ต้องพูดแบบนี้ก่อนว่า คือข้าวนี่พี่น้อง ข้าวนี่ คือมีน้ำชุ่มๆ แฉะๆ มันก็สามารถออกฮวง มีผลผลิตได้พี่น้อง อันนี้พูดถึงในหลักวิชาการนะ เพราะว่าก็คือข้าวนี่พี่น้อง เฮาต้องทำความเข้าใจก่อน คือข้าวนี่มันเป็นพืชบกพี่น้อง ข้าวนี่มันเป็นพืชบก มันไม่ใช่พืชน้ำ มันบ่แม่นพืชน้ำ เพราะฉะนั้นนี่ คือนาเนี่ยจะมีน้ำหรือไม่มีน้ำ ขอให้ดินชุ่มๆ แฉะๆ เนี่ย มันก็สามารถออกผลผลิตออกรวงข้าวให้เฮาได้แล้วพี่น้อง คือเราต้องทำความเข้าใจตามหลักวิชาการก่อนซะก่อนเนาะ คือกะแม่นนั่นแหละพี่น้อง วิชาการเขาก็พูดถูกนั่นแหละ คือข้าวเนี่ยเป็นพืชบก พืชบกตระกูลเดียวกันกับหญ้า แต่ไม่ใช่พืชน้ำนะ แต่เป็นพืชที่ทนน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวเนี่ย ปลูกไม่ขังน้ำก็ได้พี่น้อง บ่ขังน้ำก็ได้ ขอแค่ดินชุ่มๆ แฉะๆ มันก็ได้ อันนี้พูดถึงหลักวิชาการนะเนาะ แต่เราต้องดูพี่น้อง เฮาต้องเบิ่ง เราต้องดูหน้างาน หน้างานความเป็นจริงว่า ในปัจจุบันเนี้ย ในปัจจุบันนี่นะ ถ้าเราจะไปทำตามหลักวิชาการ เหมือนหลักวิชาการเขาอะ ไม่ต้องขังน้ำไว้เยอะ แค่ดินชุ่มๆ แฉะๆ เราสามารถทำได้ไหมล่ะ สามารถเฮ็ดได้บ่ ถามใจเจ้าของเบิ่ง ผมบอกเลยว่าทำได้ แต่ว่าทำยากพี่น้อง เพราะว่าหยังพี่น้อง ก็คือพี่น้อง คือเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย คือผมสิบอกสิย้ำเสมอว่า คืออย่าไปยึดวิชาการเป๊ะ 100% พี่น้อง อย่าไปยึดวิชาการเป๊ะ 100% ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเฮ็ดนานี่ไม่ต้องขังน้ำไว้หลาย แค่ดินชุ่มๆ แฉะๆ มันก็สามารถออกเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว มันจริงแบบนั้นนะพี่น้อง คือถ้าพูดน่ะมันได้ แต่ในหน้างานความเป็นจริงเนี่ย พี่น้องคิดเบิ่ง เราต้องดูเวลาเฮาแนะนำอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย เวลาเราแนะนำให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จากที่ผมมีประสบการณ์มาเนี่ยพี่น้อง ใครคนที่บอกว่าทำนาเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำเยอะเนี่ย มันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเนี่ย อันนั้นน่ะ มันทำแค่นิดๆ หน่อยๆ มันเฮ็ดได้พี่น้อง ทำแค่ ยังไงล่ะ คือทำแค่ไร่หนึ่งอะไรแบบนั้นน่ะ มันเฮ็ดได้ ใช้แรงของตัวเองมันทำได้พี่น้อง แต่เราต้องดูหน้างานความเป็นจริงว่า ถ้าเรามีนา 5 ไร่ 10 ไร่ 20 ไร่แบบนี้แหละ เฮาสิไปเฮ็ดแบบนั้นได้บ่ ตายพอดีพี่น้อง ตายพอดี เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะก่อนนะว่า นาเนี่ย ถ้าดินมันไม่มีน้ำ หรือว่าดินมันแค่ชุ่มๆ แฉะๆ เนี่ย อิหยังสิเกิดขึ้นพี่น้อง วัชพืชพี่น้อง วัชพืชมันสิเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะฉะนั้นนี่ คนที่บอกว่านาเนี่ย การปลูกข้าวเนี่ย แค่ดินชุ่มๆ แฉะๆ เนี่ย มันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต เจริญเติบโตได้แล้ว แบบนั้นน่ะ อันนั้นมันแค่คล้ายๆ ว่ายังไงล่ะ มันแค่ลมปากเฉยๆ พี่น้อง มันแค่ลมปากซื่อๆ พูด เขาเรียกว่าพูดได้แค่พูดนะ แต่ถ้าทำจริงๆ เนี่ย คุณมาทำ 5 ไร่ 10 ไร่ 20 ไร่เนี่ย เจ้าเฮ็ดได้บ่ล่ะ ผมเชื่อเลยว่า 100 ขี้หมากองเดียวไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวัชพืชมันจะท่วมพี่น้อง วัชพืชมันจะท่วม คือจั่งแบบนี้เห็นไหม แบบเนี้ย เห็นเขาหว่านบ่ เนี่ยเขาหว่านได้พอดีพี่น้อง เนี่ยเกือบๆ จะถี่นี่เห็นบ่ พอหว่านเกือบๆ จะถี่หรือว่าแบบเนี้ยน่ะ เห็นบ่ ช่องว่างมันน้อย พอช่องว่างมันน้อยเนี่ย มันจะช่วยลดในเรื่องของวัชพืชที่จะขึ้นพี่น้อง มันสิซ่อยลดในเรื่องของวัชพืชที่จะขึ้น นี่เห็นบ่ แล้วถ้ามันช่วยลดเรื่องวัชพืชแล้วเนี่ย การขังน้ำเนี่ย การขังน้ำเนี่ย คือถ้าข้าวเนี่ยมันไม่มีช่องว่างเนี่ย วัชพืชมันก็จะขึ้นยากอยู่แล้ว บวกกับถ้าเราขังน้ำเพื่อท่วมผิวดินเข้าไปอีกนี่ เห็นบ่ มันก็จะยิ่ง เขาเรียกว่า มันก็จะยิ่งช่วยลดในเรื่องของวัชพืชเข้าไปอีก มันซอยควบคุมเข้าไปอีกพี่น้อง แต่ตรงกันข้ามนะ สำหรับคนที่บอกว่า เฮ็ดนาบ่ต้องเอาน้ำก็ได้ เอาน้ำแค่ชุ่มๆ แฉะๆ ก็ได้เนี่ย คือเราต้องดูหน้างานพี่น้อง เราต้องเบิ่งหน้างานความเป็นจริง เวลาเราแนะนำอะไรเนี่ย เราต้องเบิ่ง คือจั่งที่ผมเสนอที่ว่า หรือว่าบอก FC ไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การหว่านข้าว การเตรียมแปลง หรือว่าการใส่ปุ๋ยฮองพื้นอิหยังก็แล้วแต่นี่ คือผมจะเน้นย้ำเสมอว่า คือต้องดูหน้างานพี่น้อง คือไม่ว่าแต่คนนั้นจะพูดแบบไหน คนนี้จะพูดแบบไหน คือกันกับเรื่องปุ๋ยเนี่ย คนนั้นใส่สูตรนี้ คนนี้ใส่สูตรนั้น คนนั้นว่าสูตรนี้ดี คนนี้ว่าสูตรนั้นดี อันนั้นคือเราต้องฟังพี่น้อง แค่ฟัง แต่เวลาเฮ็ดอีหลีเนี่ย เวลาทำจริงๆ เนี่ย เราดูหน้างานของเราพี่น้อง เบิ่งหน้างานของเฮา คือกันกับไอ้ที่มีช่วงหนึ่งอะ ช่วงหนึ่งที่บอกว่า มันมีไอ้นักวิชาการคนหนึ่งอะ ที่บอกว่า ทำนา 1 ไร่ให้ได้ 7 ตันน่ะ ทำนา 1 ไร่ให้ได้ 7 ตันน่ะ อันนั้นน่ะ <laughs> กับพี่น้องก็คิดวิเคราะห์แยกแยะเบิ่งเอา ว่าทำนา 1 ไร่ ทำนาแบบประณีตน่ะ ทำนา 1 ไร่อะได้ 7 ตันน่ะ เหมือนที่เขาว่าจริงไหม เราต้องดูจุดนี้ด้วยพี่น้อง ผมบอกเลยว่า ทำนา 1 ไร่ได้ 7 ตันเนี่ย ได้แน่นอนพี่น้อง แต่ว่าได้แค่ตัวเลขพี่น้อง เวลาคือพวกนักวิชาการเนี่ยที่เขาคิดคำนวณออกมาน่ะ คือเขาจะคำนวณจากไอ้ตัวเลขพี่น้อง แต่ถ้าทำจริงๆ น่ะ คือจั่งหน้างานเฮาแบบนี้เนี่ย จะมาทำ 1 ไร่ให้ได้ 7 ตัน มันบ่ได้ดอกพี่น้อง ทำยังไงก็มันไม่ได้ มันไม่ได้ ผม ยังไงล่ะ คือ 1 ตันนี่ก็เอาให้มันได้เถาะ 1 ตันเอาให้มันได้เถาะ อย่าไปว่าถึง 7 ตันเถาะ แม่นบ่ เอาอย่างนี้กัน เอาสัก 500 กิโล เอา 500 กิโลนี่แหละ เอา 500 กิโลต่อไร่เนี่ย เอาให้มันได้ก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ คือปัจจัยในการทำข้าว หรือว่าปัจจัยในการปลูกข้าว มันมีหลายปัจจัยมากพี่น้อง ที่จะมันมาเป็นตัวควบคุม ว่าเราจะได้ผลผลิตน้อย ผลผลิตหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำ เรื่องแสง เรื่องต่างๆ นี่แหละที่มันสิมาควบคุม พวกโรคเพลี้ยแมลงอิหยังซุนี้ มันมีตัวแปรหลายอย่างพี่น้อง วัชพืชเยอะ ข้าวก็บ่แม่นว่าสิได้เด้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงเน้น ผมจึงย้ำเสมอว่า เทคนิคของการหว่านข้าว เทคนิคของการสิใส่ปุ๋ยเนี่ย มันต้องดูช่วงเวลา ต้องดูลักษณะแต่ละพื้นที่ คือจั่งที่ผมบอกว่าใส่ปุ๋ยฮับฮวง ใส่ปุ๋ยรับรวง ใส่ในช่วงกลางเดือนกันยามันสิดี แต่สำหรับบางพื้นที่เนี่ย ถ้าจะไปใส่ในช่วงกลางเดือนกันยาเนี่ย น้ำมันเยอะแล้วไงพี่น้อง พอน้ำมันเยอะน่ะ เราจะไปใส่เนี่ย มันก็บ่เหมาะสม เพราะว่าหยัง เพราะว่าปุ๋ยมันสิเจือจางแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ก่อนก็ได้ ใส่ในช่วงปลายเดือนสิงหาก็ได้ เพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นการช่วยลดในเรื่องของการสูญเสียปุ๋ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมย้ำเสมอว่าต้องดูหน้างานเป็นหลัก เบิ่งหน้างานเป็นหลัก สำหรับคนที่ถามมาบอกว่า มีดินชุ่มๆแฉะๆใส่ปุ๋ยได้ไหม ใส่ได้พี่น้อง แต่ว่าวัชพืชมันจะขึ้น หลักวิชาการเนี่ยเขาบอกเลยว่าดินชุ่มๆแฉะๆเนี่ยมันใส่ปุ๋ยได้ ข้าวนี่สามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้ แต่หน้างานความเป็นจริงคือ ถ้าดินชุ่มๆแฉะๆแล้วเจ้าไปใส่ปุ๋ยเนี่ย มันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้วัชพืชขึ้นงามกว่าเดิมพี่น้อง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ หลักวิชาการกับหน้างานความเป็นจริงเนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงพี่น้อง พี่น้องต้องพิจารณาจุดนี้เป็นหลักพี่น้อง ย้ำอีกทีหนึ่ง ทำนาไม่มีผิดไม่มีถูก ให้ดูหน้างานเป็นหลักพี่น้อง ให้ดูหน้างานเป็นหลัก ดินชุ่มๆแฉะๆใส่ได้ แต่วัชพืชมันจะขึ้น ข้าวก็ได้กินปุ๋ย หญ้าก็ได้กินปุ๋ย เห็นบ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ผมสิบอกสิย้ำเสมอว่า ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะตัดข้าว นาจะต้องมีน้ำซะก่อน ผมจะเน้นย้ำแบบนี้เสมอพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือเราต้องมองภาพรวมว่าคนหรือว่าชาวนาในปัจจุบันเนี่ย เขาทำนาน่ะ เขามีกำลังแค่ไหน เขามีความรู้แค่ไหน เราต้องแนะนำโดยภาพรวม เราจะไปแนะนำแบบวิชาการเป๊ะนี่ บางคนเขาทำไม่ได้พี่น้อง บางคนเขาเฮ็ดบ่ได้ สำหรับคนที่เขามี เขาเรียกว่า เขามีกำลัง เขามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ย สำหรับการทำนาแบบชุ่มๆแฉะๆ ไม่ต้องใช้น้ำมากเนี่ย เขาสามารถควบคุมวัชพืชได้ อันนั้นมันก็ดีพี่น้อง แต่เราต้องเบิ่งหน้างานว่า ปัจจุบันเนี่ยชาวนาทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถมีเทคโนโลยี มีการจัดการ มีเงินทุนที่จะมาทำแบบนั้นไหมล่ะ แม่นบ่ มันก็บ่มีพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ คลิปของผมจึงแนะนำเทคนิควิธีการปลูกข้าวแบบบ้านๆพี่น้อง แบบบ้านๆ แบบคนทั่วไปทำได้ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผม ย้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โอเคเนาะ